ไปอีกครับเล็กซันโด เอาเหลือ Edwin คนเดียว Edwin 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 เอ้ย
โอ้โห Edwin ครับ
Edwin ครับคนเดียวหายสามคิวติดครับโอ้
หรือว่าอยากจะโกนหัววะ
เฮ้ย ทำไมอยู่ดีเขาก็มาเอารอบชิงอะเนี่ย
<laughs> Edwin บอกเฮ้ย คนสำคัญอย่างผมเนี่ยมาจังหวะสำคัญครับ
โอ้โหเก็บไปเล่นรอบชิงอย่างเดียวเลยนะ
จังหวะธรรมดาเนี่ย
ครับผม
ผมไม่ทำ
Bomb has been planted.
นะฮะ
<laughs> มันต้องแค้นอะไรสักอย่างดูทรงละ
ใช่ เอาดิ
สถานการณ์ครับตัวต่อตัว Edwin ครับเจอกับบัฟฟี่ฮะ โอ้เหมือนที่เขาบอกไว้เลยนะต้องเจอกันนะ
เออ Edwin กับบัฟฟี่นะ
<laughs> แต่ว่าบัฟฟี่ครับวางระเบิดแล้วไม่ถอยด้วยครับเล่น
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยไม่
เล่นลึก ลึก
เสียดายระเบิด Edwin เฮ้ยแล้ว
โอ้ ยเอ็ดวิน
Edwin อ้าวเฮ้ยเออเออมันพูดอีกแล้วมันพูดอีกแล้วคิดถึงคิดถึง มันพูดใส่กล้องอีกแล้วคิดถึงคิดถึง
<laughs>
Bomb
ไม่แล้วเมื่อกี้คือ
ไหมอะ
defused.
บัฟฟี่ถอดหูฟังพอดี
จริงไหมเนี่ย
เออ โอ้เต็มหูบอกเลย